ผมเชื่อจริงๆนะว่าเราต้องขอบคุณแฟนเก่าที่ทิ้งเราไปครับ เพราะว่าเขาทำให้เราได้เจอชีวิตใหม่ที่มันดีกว่าเดิม ผมแยกออกไปเป็น สาม ข้อนะ อย่างแรกเลยคือ เขาเปิดโอกาสให้เราได้เจอคนที่ดีกว่า สิ่งที่ดีกว่า ช่วงแรกๆ เวลาเราเลิกกับใครเนี่ย มันจะมีโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าเราขี้เกียจไปเริ่มใหม่แล้ว เราคิดว่ามันคงไม่มีใครมาแทนที่เขาได้แล้วอะไรเงี้ย แต่พอเวลาผ่านไปครับถ้าเรารักตัวเองมากพอนะแล้วเราไม่จมอยู่กับอดีตเนี่ยชีวิตจะพัดพานะครับ คนที่ดีกว่านะครับ สิ่งที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในหุบเขานะครับผมและที่นี่คือน้ำตกบ้านพระนอคีนะครับ และวันนี้นะครับผมเราก็เดินทางกันมาแต่เช้าเลยนะครับเพื่อจะมาชมความสวยงามนะครับและก็มาพักผ่อนมาฮีลใจนะครับผมกับธรรมชาติบรรยากาศที่แสนสุดจะพิเศษแบบนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางนะครับผมไปยังน้ำตกชั้นแรกนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับของน้ำตกชั้นแรกก็จะมีความลื่นนะครับแล้วก็ความชันเล็กน้อยนะครับไม่เยอะมากก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันนิดหน่อยนะครับ พอถึงนะครับผมเราก็จะเห็นกับความสวยงามนะครับผมแล้วก็เสียงบรรยากาศนะครับผมมาเต็มมากๆนะครับของความสวยงามของน้ำตกชั้นแรกของเราในวันนี้นะครับ
มาทนคนที่ดีไม่พอยกแก้วแล้วขึ้นไม่ชน วนกันเลยไม่รอถ้าหนูยังคงไม่ไปไหนเดี๋ยวพี่ให้แม่ของพี่ไปขอแม่หน้าตาอายมันจะไป
ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นน้ำตกของชั้นที่สองนะครับ ซึ่งจะมีน้ำนะครับไหลจากชั้นแรกนะครับลงไปนะครับยังชั้นที่สองด้วยนะครับแต่ว่าจะมีแม่น้ำนะครับสองสายด้วยกันนะครับ และจุดนี้นะครับก็สามารถที่จะมานั่งเล่นนะครับผมมาชมความสวยงามของน้ำตกรวมทั้ง เอาอาหารนะครับผมมาทานได้นะครับผมมาก่อกองไฟเล่นกันนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับที่จะรักษาความสะอาดนะครับผมแล้วก็เก็บขยะทุกชิ้นออกไปด้วยนะครับ วันนี้นะครับฟ้าเปิดนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะครับ
ที่ข้านั้นก็ไม่รู้ว่าใครเด็ดเจ้าแล้วดอก ดอกไม้ที่เขาเคยทิ้งตัวพี่จะเก็บ
ซึ่งแน่นอนนะครับผมความชอบของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ลงตัวพี่
และไม่ว่านะครับผมเราจะชอบอะไรหรือว่าเราชอบทำอะไรก็ตามนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดเสมอเลยก็คือว่ามันจะต้องไม่เดือดร้อนใครนะครับผม
พี่จะประคับประคองเหมือนเชือกข้อมือที่ผูกกันตัวพี่นั้นก็จะยอมยอมทุกสิ่งในทุกๆอย่างยอมจะเก็บ
จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวกับเพื่อนนะครับ เที่ยวกับแฟน เที่ยวกับครอบครัว หรือเที่ยวคนเดียวนะครับ ก็มีความสุขทั้งนั้นเลยนะครับผม อยู่ที่จังหวะและโอกาสนะครับที่เราจะได้ออกไปนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย เจ็ดวันนะครับ ผมก็ให้เวลากับมันเลย หก วันนะครับ ก็สำหรับการท่องเที่ยวเลย ไม่จำเป็นต้อง เป็นที่ที่สวยนะครับ ที่หรูที่แพงหรือว่าต้องใช้เงินจ่ายมากๆนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของเราจุดมุ่งหมายของเราก็คือการไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนนะครับผม และเป็นความชอบ เป็นงานอดิเรกนะครับผมที่เราชอบทำนะครับ ตอนเวลาเราว่างนะครับ การมาเที่ยวธรรมชาติแบบนี้นะครับ นอกจากจะได้รับ อากาศที่บริสุทธิ์ไปเต็มๆแล้วนะครับผม ยังได้รับพลังงานดีๆนะครับ จากธรรมชาติ ซึ่งจะทำให้เรานะครับเติมเต็มนะครับในเรื่องของความคิด แล้วก็ พลังงานดีๆนะครับผมที่อยู่ในตัวเราทำให้เราเนี่ยกลับไปสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ
ลีลาวดี ลีลาวดี โอ้แม่ดอกลีลาวดีดวงใจของพี่นั้นล้นหายไม่ว่าหนูจะลายหรือดีแต่พี่ก็ยังไม่ไปไหน
พอเราเต็มอิ่มกับธรรมชาติแล้วนะครับผม หน้าที่ต่อไปก็คือการเดินทางกลับไปนะครับ เพื่อที่จะ กลับไปทำงานนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เราชาร์จแบตร่างกายเต็มที่แล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของน้ำตกชั้นที่สองนะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้ลงไปนะครับ โอเคครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ติดตามชมแล้วอย่าลืมเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ